สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะวันนี้ครับผมก็จะมาถ่ายเบื้องหลังคุกให้พี่เนทนะครับแต่ผมไม่ใช่เป็นคนทำนะเป็นช่างของโทโทอุปกรณ์ช่างคุณภาพมาทำคุกให้พี่เนทนะผมก็จะถ่ายเบื้องหลังให้กับทุกคนได้ดูว่ามันทำยากหรือเปล่าไอการทำคุกยกมาที่สตูพี่เนทเลยนะแล้วก็โทโทเนี่ยเคยทำอุปกรณ์ให้พี่เนทเยอะมากเลยทำตู้น้ำ ทำเก้าอี้ล้ม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาทำยากหรือเปล่าครับ ตอนนี้ครับผมพาลงมาดูคุกแล้วนะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาดูนี่ครับดูคุก พี่เขากำลังทำให้ ทำอย่างดีอ่ะมาดูข้างในดูข้างใน ดูคุกเดี๋ยวผมมาถาม ช่างฟอร์ดก่อน
ครับผม
อันนี้จะใช้เวลานานไหมครับ
ก็ใช้ประมาณ4 วันครับแต่โครงสร้างเนี่ยมันทำไวครับแต่ว่าไอ้ฝั่งที่เป็นปูนที่เราจะก่อครับมันต้องใช้เวลาปูนเซตตัวครับประมาณ
อ๋อ อ๋อ เราต้องปูนด้วยใช่ไหม
ใช่มันมีกำแพงปูนอยู่ฝั่งนู้นที่จะทุบอะครับฝั่งนี้ครับ
โอ้ ฝั่งนี้มีกับ
มันเราต้องก่อแล้วก็ฉาบ
อ๋อแต่อันนี้ก็แป๊บเดียว
ใช่โครงสร้างเพราะว่าเราทำมาจากที่โรงงานแล้วมาถึงที่ประกอบได้เลย
อ๋อก็ไอ้ส่วนที่จะนานก็น่าจะเป็นปูนฝั่งนู้นแต่ส่วนที่เป็นเหล็กอย่างเงี้ยพี่เขาประกอบมาเรียบร้อยแล้วมาถึงก็ยกตั้งได้ง่ายๆครับเดี๋ยวผมให้พี่เขาทำกันดีกว่าผมก็ยังจะไม่ยุ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายเล็กๆน้อยๆ คือตอนที่พี่เนทเนี่ยที่ให้พี่โทโทเขามาทำให้เนี่ยคือมันไม่ใช่คลิปคุกคลิปเดียวนะมันจะมีคลิปประตูหนีบด้วย
ดูดีๆนะดูหน้านาย
มีคลิปทุบกำแพงด้วย
เราจะแหกคุกนี้ให้ได้
คือพี่ฟอร์ดหรือว่าที่ของโดโทที่เขามาทำให้อะคือว่าเขามาสร้างบล็อกเดียวอะสี่เหลี่ยมเดียวน่ะแต่ได้ถึง3คลิปครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากครับรอดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ปล่อยให้พวกพี่เขากินข้าวกันอยู่ครับผมไม่น่าจะรบกวนนะเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูข้างในดีกว่าว่ามีไม่ได้ข้างในหรอกก็ข้างในคุกข้างในคุกนี่ครับเป็นยังไงบ้างเฮ้ยผมเพิ่มแสงหน่อยข้างในนี้ก็ดีนะดูครับดูนี่ครับพี่เขายิงอย่างดีเลย นี่ครับนี่ข้างบนนี้ก็จะเป็นเหล็กนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเหล็กไออันนี้ก็จะเป็นไม้ธรรมดาไม้ก็ไม่ถือว่าแข็งมากเลยนะแต่ก็ เนี่ยก็สุดยอดมากก็ฝั่งนี้ก็เป็นคุกเหล็กแข็งแรง แข็งแรงครับนี่ครับ โอ้ดีก็รอดูครับว่าพวกพี่เขาจะทำเสร็จตอนไหนนี่ประตูนี่ประตูเขาเรียกว่าประตูนั้นประตูอะไรวะเขาเรียกว่าประตูสะดุ้งนี่ครับประตูสะดุ้ง นี่ครับโคตรดีฮะประตู รอดูว่าคลิปพี่เนทจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะก็รอพวกพี่เขากินข้าวเสร็จแล้วก็ผมก็จะมาถ่ายดูแต่ผมว่าไอ้ตรงฉาบปูนไอ้ตรงก่อบล็อกอ่ะนั่นน่าจะยากครับก็รอดูว่าพวกพี่เขาจะทำยังไงครับ ตอนนี้ครับพี่เขากำลังเอาปูนใส่บล็อกตรงนั้นนะครับเห็นไหมเพื่อให้กำแพงปูนมันแข็งแรงขึ้นครับเห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ไปปุ๊บมันก็จะแบบว่ามันจะทุบง่ายแต่ถ้าเกิดพี่เขาใส่ไปข้างในนะบอกไปก่อนโคตรยากเลยครับให้พี่เขาทำงานต่อดีกว่า นี่ครับนี่ครับพี่เนทมาเช็คงานเป็นไงดู
เสียว
เอาใหม่อีกที อันนี้เรียกประตูอะไรอันนี้ประตูอะไร
ทำสะดุ้ง
ทำสะดุ้งใช่ไหม
ประตูสะดุ้ง
ดูสะดุ้งโอ้โหโคตรโหดนี่ครับทุกคนตอนนี้ครับคุกเราเขาเรียกว่าสมบูรณ์ perfect 100% แล้วนี่ครับดูเขาจะฉาบปูนเดี๋ยวฉาบปูนเรียบร้อยเลยนะเฮ้ย พี่เราเองลองจับปูนดู ปูนมันเหนียวเหนียวไงวะ มัน
เฮ้ยเออว่ะมันหนึบหนึบว่ะ
หนึบหนึบนะเขาใช้ปูนอะไรปูนตาจระเข้อะไรวะนี่นะก็จะฉาบเสร็จเรียบร้อยฝั่งนี้ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราแหกออกจากคุกแบบทุบออกทุบออกทุบออกอันนี้ก็น่าจะมันคลิปนี้แล้วก็นี้เป็นคุกที่เราจะอยู่ในคุก24 ชั่วโมงตอนนี้ก็น่าจะมันทั้งเรามันทุกคลิปครับแล้วก็นี่ก็ ประตูสะดุ้งประตูสะดุ้งเอาหัวเอาหำไว้แล้วก็สะดุ้ง ป้าง อันนี้ไม่ใช่แล้วโอเคก็อันนี้ครับ โทโทมาทำให้เราสมบูรณ์ perfect 100% แล้วครับก็แล้ววันนี้เขาก็จะมีคลิปถ่ายนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปอะไรครับถ้าเกิดถ่ายอะไรผมก็จะถ่ายเบื้องหลังให้ดูเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆคือมาถ่ายคุกให้ดูก็นี่แหละครับก็ประมาณนี้ครับก็รอดูว่า4คลิปถ่าย10อะไรก็เห็นคลิปผมเมื่อนั้นแหละครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมันแค่ไหน หลังจากพี่เนทเล่นเสร็จนะครับนี่ก็คือเบื้องหลังทำลายแผ่นนี้ครับพี่เนทว่าทำลายง่ายไหม
คือมันใช้เน็ตกับบอยชั่วโมงหนึ่งเพื่อรูนี้แต่เรามีอุปกรณ์กาก
ใช่แต่อันนี้คอน
เราไม่ได้ในคลิป ผมว่าดูในทุบสองทีมันทะลุ
ใช่ผมลองทุบเล่นดูแล้ว
ทำไมคุณไม่ได้เอาอันนี้มาให้เราในคลิป
ก็นั่นแหละผมว่ามันจะทำลาย
ไม่ยากแต่ไม่ง่าย
เหนื่อย
เหนื่อย
ใช่เหนื่อยโอเคไหมพี่บอยทำลายกำแพงเพราะว่าอันนี้มันเป็นแผ่นพี่บอยมันเป็นแผ่น
มันทับหลัง
ใช่ทับหลัง โอ้ยวนก่อนมา ทุบพร้อมกันนี่พังได้เลยนะเอายัง
ที่ไหน
เอาแผ่นนี้โอเคเอายัง
หนึ่ง
สองสามอุ้ยหนึ่งสองสามอุ้ย
หนึ่งสอง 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 มันมีเล็กกลาง
ใช่
ลืมเลยทุบตรงนี้ก็ไม่ช่วยอะไรพี่บอยมา
โอเคมา เดี๋ยว ไม่พี่บอยเล่นกันดีกว่าว่ากี่ทีทะลุพี่บอยไปหนึ่งทีเอาใหม่เลยพี่บอยกี่ที
ตรงนี้นะ
ได้
คนละกี่ทีทะลุ
แล้วแต่พี่บอยดิกี่ทีทะลุ
ได้ดีนะดีนะดีนะ
กี่อันกี่อัน
3
โอ้ยน้อยไปไหม
พี่บอยเอาจัดการ
1
สองโอ้ย
2
เฮ้ยจะทะลุ
โอ้
ทะลุเลย
พี่บอยโคตรทะลุอ่ะโคตรอ่ะ
ทะลุจริง
เนกี่ทีทะลุ
ทีเดียว
ทีเดียวดู
โอ้ย
อาจารย์
ทุบกันข้างในไปทุบข้างนอก
ทีนี้จะเล่นต่อได้ทีเดียวทะลุ เฮ้ยพี่บอยเฮ้ย
เฮ้ย
ก็โดนข้างในดิ เขาให้ตีข้างในก็ตีข้างนอก
เพื่อ
นี่รอดูนะถ้าใครดูคลิป24 ชั่วโมงนะพี่บอยจะเขียนรักเมียตรงนี้รักเมียเหรอรักเมียเหรอรักเมียเหรอยังไง
นั่นแสดงว่าโค้ชนายไม่รักเมีย
รักวันละนิดจิตแจ่มใสฮะไม้นี่ไม้เป็นเน็ตไม้เป็นเน็ต
สลับไหมสลับไหมเน็ตอะ
ไม้เป็นเน็ตเหรอไม้เป็นเน็ต โคตรแข็ง
อุ้ย My Mate Nate แข็งนะ
แข็งจริงแข็งจริง
ใช่
ไม่ใช่
แข็งจริง
โอเค
ข้างล่างเขาใส่เหล็กเยอะมากอะดูดิเขาใส่เหล็กอย่างถี่เลยอะอันนี้เล็กเหรอ
โชว์แรงโชว์แรงโชว์แรง
ทัว
นี่เทียมเจ้า
เทพเจ้า ไฟฟ้า
โอ้ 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 อันนี้ถือว่าโคตรดีนะทำอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่นี่ถือว่าพี่บอย บ้านในกรุงเทพไม่มีแบบนี้หรอกอะปูหยอดข้างในอะ
ใช่
ที่ว่าทำอะไร ใครเล่นใครเล่นใครเล่นไอ้เพียวมาเนี่ย
ไอ้บอล
ใคร เนี่ย
ดูกล้อง
เพื่อนทำงานอยู่ก็เล่น
อยากเห็นเพียวทุบอ่ะอยากเห็นเพียวทุบอ่ะอยากเห็นเพียวกับบอลทุบอ่ะ
ด้วย
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ไม่ถนัดเลย
บอลต้องอยู่ฝั่งนี้
ซ้ายขวาคอสกัน
มันติดไหมเนี่ย
ไม่ติดกูไม่เจอ ทำแป๊บเดียวบ่นอะไรก็ไม่รู้
งง งงงงง
นี่ดูมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ดูทำหน้าตาดูทำหน้าตา คือตอนเนี้ยพี่เนทกำลังจะให้ทุกคนแบบว่าฟิตร่างกายเพื่อมาเล่นกับพี่เนทได้เพราะตอนนี้พี่บอยกับผมเล่นอย่างเดียวไงแต่บอกไว้ก่อนนะคือตอนนี้พี่เนทอยากอะไรท้าทายแบบใหม่ๆตอนนี้ไม่อยากอะไรนะ
ได้
อยากให้ทีมเราทุกคนฟิตเพื่อแข่งกับเราได้
ใช่ เพื่อแข่งกับเรามันก็ได้
ได้
ตอนนี้แข่งอะไรก็มีแค่3
สนุก
คน
พอมีหลายคนถามว่าทำไมโค้ชนายได้อยู่กับพี่เนททำไมพี่บอยได้อยู่กับพี่เนทก็เพราะเหตุนี้แหละ
เพราะเขาทนได้
คนอื่นเล่นไม่ได้
คนอื่นยังเล่นไม่ได้แต่เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่เอ็มกำลังทำร่างกายพี่ช้าไอเพียวนี่นอน
ใช่ ใช่ น้อยอย่างเดียวอ่ะโอ้
อย่างเดียวเลยเพียวเนี่ยใช่
ไม่น้ำหนักมันไม่เยอะมันหนักหัว
หัวหนักเหรอ
หัวมันหนัก
หัว
เติมแต่นิโคติน
เพียวเพียวเพียว
โอเค อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานนะด้วย
โอเค
5 เดือนเนี่ยลดแน่นอน
ได้
ไม่ลดก็เพิ่มละ2 อย่าง
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
เอาพี่คิวโอเคก็อย่าลืมไปกดถูกใจช่องพี่บอยช่องผมแล้วก็ช่องพี่เนทไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
รีวิวของครับ ครับ